ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ส่งติดตามส่องยายลีในเด้อจ้า ยายลีพามางมหอย พี่น้องเอ้ยหอยมีแต่หน่วยอ้วนๆใหญ่ๆ โอ้ย โอ้ย กดฝาก กดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตาม ส่องยายลีต่างแดนในเด้อพี่น้องเด้อ ยายนาลีพามาหาหอยมัน ได้อยู่ได้พี่น้องได้อยู่ได้หอย หอย เต็มกับคุเลยเด้ งมเก่งอยู่เด้ มือหนึ่งก็จับโทรศัพท์มึงเจ้าว่า ทรมานบ่ น้ำเลิกน้ำเลิก โอ้ยพี่น้องมึงเนาะ หอย หอยหอย หอยหอย อันนี้ตัวน้อยอยู่ ปล่อยลงไปใจเย็นหน่อย พี่น้อง มาอยู่บ้านเราก็ต้องหากินแบบนี้แหล้วเนาะจ้ะเนาะ หากินแบบบ้านๆพี่น้องเอ้ย มีแต่ซื้อหลายก็ ทุกข์ อันใดหากินได้ก็หากินไป อันใดบ่เป็นตาซื้อเราก็หาเอา มื้อใดบุนี่สิได้ไปหาหน่อไม้อีก มื้อใดยายลีก็บ่รู้พี่น้อง สิได้ไปหาหน่อไม้ หา หาอันนั้นแหม คลิปหาเห็ดบ่ทันได้มีพี่น้องเพราะว่า หน้านี้มันบ่แม่นหน้าเห็ดออกหน้าหน่อไม้ก็เดือนหน้าพู้นน่ะหน่อไม้ฮวก หน่อไม้เทิงภูเดือนหน้าพี่น้อง ยายนาลีไปหาหน่อไม้เทิงภูแล้วสิถ่ายคลิปให้เบิ่ง เพราะว่าหน่อไม้ฮวกมันบ่ทันได้ออกเพิ่นว่า แต่ว่าหน่อไม้ ไผ่ป่าน่ะมันออกแล้ว แต่ก็หายากยาก ออกก็หายากยาก มันหาบ่ได้ง่าย ปานใด แต่หน่อไม้ภูเราภูภูเวียงอะน่ะ ภูทางบ้านยายลีน่ะหลายโพด หน่อไม้ฮวกแต่มันบ่ทันได้ออก เรื่องของเรื่องมันน่ะ บักหอยตัวน้อยน้อยก็หลายโพดจ้ะบ่เอา ต้องหาเอาตัวใหญ่ใหญ่มันพี่น้อง ยายนาลีหางมเอาแต่ตัวใหญ่ใหญ่ เลือกไซส์เอา อืม ตัวน้อยน้อยเราก็เอาไว้ท่า ให้มันใหญ่เนาะ หอยเต็มกระคุแล้วแหม หน่วยใหญ่ดีเด้พี่น้องหอย หาลางหม้องก็หลายหาลางหม้องก็บ่มี ซาวไป คลิปนี้ยาวๆหน่อยจักหน่อยเนาะพี่น้อง เพราะว่า จักว่าจักปีค่อยได้มาเมืองไทย มางมหอย ยาวไปยาวไป ยาวไปยาวไป ยาวไปยาวไปพี่น้อง หอยหอยน้อย หม้องน้ำเลิกๆหม้องอันนั้นมันก็ พอมีอยู่พี่น้อง อือทางเสียโทษเด้อจ้าตีนเฮาไปถือกันนะ เอาก็ค้ำหาสิได้แต่บักหอย หอยอิหยังก็บ่รู้หอยเชอรี่ติหรอ แม่นบ่พี่น้องมันหอยเชอรี่หอยจูบ มันสิมีหอยเชอรี่ ของน้ำเลิกๆน้ำเลิกๆลงไปมันสิมีหอยเชอรี่ ยายลีก็บ่กล้าลงไปลึก อืม ยาวไปยาวไปว่าติ พี่น้องจ๋า หอยเชอรี่ได้ได้หลายๆได้ยายลี ยายลีมักหอยเชอรี่พี่น้อง หอยจูบก็มักหอยเชอรี่ก็มัก มือเฮากวดไปจั่งซี้มันแบบว่า คันถูกหอยมันสิอั่น <laughs> ตีนข้อยถูกหอยโทษตีน <laughs> ได้หอยเชอรี่ หอยเชอรี่พี่น้องหอยเชอรี่ ขี้ดินโลมนะ กวดหาเอา ยาวไปยาวไปจ้า คลิปยายลีต่างแดนพี่น้อง หาหอยหาหอยจ้า ได้เทื่อละบาทสามหน่วยสี่หน่วยอยู่เด้อ งมเทื่อละบาทได้สามหน่วยสี่หน่วยอยู่ ยายลีได้เต็มคุแล้วเห็นบ่ มันหลายอยู่ ได้หอยใหญ่พี่น้องหอยใหญ่ ด้านหน้า โอ้ยข้อยก็งมหอยเก่งอยู่เด้พี่น้องเอ้ยยายลี งมหอยเก่งอยู่พี่ งมหอยเก่งอยู่เด้อจ้า เล่นน้ำไปพร้อมเด้อจ้า งมหอยเก่งอยู่เด้อพี่น้อง ข้าวเดียวเต็มถังแล้วก็เก่งเติบอยู่เด้ เราต้องเรียกคัดใส่นะพี่น้อง ใบน้อยๆเราก็ทิ่ม ทิ่มไว้มันใหญ่โต เอาแต่หน่วยใหญ่ๆพอกินได้ หน่วยน้อยหลายเราก็บ่เอา คลิปข่อยก็คือสิยาวแล้วพี่น้อง เจ้าสิเบื่อบ่ เฟิ่มเบื่อยายลีเด้อพี่น้องเอ้ย หมู่เจ้าได้บ่ได้เห็น คลิปแบบนี้ ง่ายๆเด้อจ้า คลิปแบบนี้บ่ได้เห็นง่ายๆเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งยากคือหยังนี่เด้อ คลิปหาหอยนะ ยายนาที มืด มันบ่ได้หาเบิ่งง่ายๆเด้อพี่น้องเอ้ย คลิปหาหอยนี่ หาน้ำต่อบ่พุ่นล่ะ หาจุกเอาน้ำจิตตุ่ม ลูบไปลูบมาคือบ่พ้อทองคำแน่ปะ ลูบไปลูบมาคือบ่พ้อทองคำแน่ซั่นดอก <laughs> คือสิบ่ท่าข่อยดอกเนาะ พี่น้องเอ้ย หาหอยกับม่วนพี่น้องเอ้ย หาหอยกับม่วนอีกแบบหนึ่ง แบบบ้านๆเฮานั่นล่ะ มันก็หน่วยใหญ่ บาทละสามหน่วย ทางข่อยล้มนี่ข่อยก็สิหัวขวน มันข่อยสิไห้บุแล้ว ทั้งทั้งเลิกๆน่ะน้ำมันหน่วยใหญ่อยู่ เออมันลงบ่ได้ บ่กล้าลงแล้ว ย้านตายน้ำ โอ้ยมันหลายเนาะ คนมาหาไปกินด้วยกันนั่นแหละ พี่น้อง เก็บงมหอยจ้ะเก็บงมหอย งมหอยงมหอย โอ้ย พี่น้อง งมหอยงมหอย โอ้ยพอได้แต่หอยใหญ่ๆมันก็เลย เต็มคุเลย ลูกมันออก โอ้ย หอยหน่วยใหญ่ๆพี่น้อง กระตาข่อยกะคุข่อยมันน้อย ยายลีเอาคุน้อยมา ฮะ อืม เปียกหมดผมพี่น้อง ผมเปียกหมด หอยเน่าก็เอาที่ใดบุ หอยเน่าก็เอาวะ <laughs> ว้าย เต็มคุแล้วพี่น้องคอย เต็มคุแล้ว หลายเด้อล่ะทั้งนี้พี่ยายอ้วน หลาย ฮะ เออหลายเด้อ ป้าเจ้าบ่ทันได้อ่ะ โอ้ยข่อยเต็มกับคุแล้ว อ้อ กันตัว เอาเจ้าบ่ เอาแล้ว หอยเชอรี่ตัวมันกินอันแซ่บ ยายอ้วนบ่ทันได้ ได้อยู่นี่แหม่ ฮะ อันเด้อ <laughs> งุ้มสอง <laughs> งุ้มสองมือแม่เนาะ เออ คนงุ้มมือเดียวได้ไปเต็มกับคู่แล้วอ๋อ คุณน่ะเต็มที่ต้องดับฟังคุณน่ะ มันสิลม ฮะ เออ จังสีเลิกๆเนี่ยมันมันหน่วยใหญ่ตัว ดักฟูงล่างล่าง ได้อยู่ยายเอ้ย เจ็บใจตาย พี่น้องฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ในเด้อจ้า สวัสดีจ้า